พ่อยอดติดหล่ม
เอาแล้ว เรียบร้อยแล้วพ่อยอด
ท่อใหม่บ่แฮงเลย
แฮงบ่ ลองท่อใหม่ติ โอ้ย พ่อยอดลองท่อใหม่ ท่อก่อน ชมท่อก่อน ปาด คืองามแท้ ผสมท่องามจักหน่อยแหม เออ ถอดออก ถอดออก โอ้ สุดยอด ไปเดินท่อมาใหม่พี่น้อง พี่ต้นถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้วไปเอาออกให้เบิด รถบ่แฮง ป๋าว่า ใส่ท่อแล้วรถบ่แฮงเลยว่าซั่น จวดเลยพ่อ จวดเลย ใกล้เต็มแล้วตัวนี้ เออ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอ้ย สุดยอด ขี้หูทะลัก ของแท้ ของแท้ ถ้าเบิ่งตีเหล็ก รถแรงบ่ตีเหล็ก โอ้ย รถบ่แรง รถบ่แรง พอ พอ บ่หันสงสัยพ่อยอดถอยเตลิด แสดงว่าพ่อยอดถอยหลุดโพด
ขึ้นเป็นบักระหว่างดินเก่ากับดินใหม่
แม่น มันมื่น
เลยมื่น
โอ้ย พ่อยอดเพิ่นว่าตั้งแต่ใส่ท่อมาบ่ดีเลย บ่มีแฮง พี่ต้นไปตัดออกให้เบิด <laughs> อิ้ว มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหล้วเนาะ
ลั่นบ่พ่อยอด
เอ้ย ลั่น เฒ่าแก่สิสั่งตัดถิ่มเดี๋ยวนี้แล้ว เฒ่าแก่ว่าแสบแก้วหูเบิด เฒ่าแก่ว่าขี้หูสั่นเบิดเลย
ยังบ่ลั่น ยังบ่ลั่น
อันนี้จิ๊บๆ แล้วเฒ่าแก่ <laughs> ต่อไปเฒ่าแก่ต้องสั่งเลย อยู่ทีมงานนอพานิพาตัดท่อถิ่มให้เบิด
ต้องลั่นทุกคัน
<laughs> ลั่นแล้วเฒ่าแก่ปวดหัว
ปวดหัวก็ซ่าง กินยาพารา
<laughs> เจ๊อ้อยซื้อยาพาราไว้หลายๆ เด้อ <laughs> แต่ละวันพันกว่าเรื่อง ไปพี่น้อง ไปหาเงินหาคำต่อ จักหน่อยก็สิหยุดสงกรานต์แล้ว เดี๋ยวบ่มีเงินซื้อเครื่องดื่ม เลี้ยงเจ้าของ เลี้ยงหมู่เลี้ยงพวก ผู้ใดมีก็เลี้ยงข่อยแหน่เด้อ